คำคล้องจองสีประจำวัน เจ็ดวันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับเริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองเรื่อเรืองตา วันอังคารสีชมพูช่างงามหรูดูทีท่า วันพุธสุดโสภาเขียวขจีสีสดใส วันพฤหัสบดีประสานสีแสดวิไล วันศุกร์ฟ้าอำไพเสาร์สีม่วงเด่นดวงเอ่ย กิจกรรมเกมการศึกษาหน่วยสีสันอันสดใสในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมการศึกษาการจับคู่สีที่เหมือนกันค่ะ โดยเป็นการจับคู่แก้วกับกาน้ำนะคะ โดยที่เริ่มจากฝั่งแก้วก่อนนะคะ ก็จะมีสีส้ม สีม่วง สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง และสีแดงค่ะ และฝั่งที่เป็นกาน้ำนะคะ ก็จะมีสีที่เหมือนกับแก้วน้ำเลยค่ะ แต่ตอนนี้สีจะสลับกันอยู่นะคะ วันนี้ครูพลอยก็จะให้เด็กๆนำสีของกาน้ำนะคะ ไปจับคู่กับแก้วค่ะ เด็กๆคะดูสีแรกเลยนะคะ นั่นก็คือแก้วน้ำสีส้ม ให้เด็กๆหากาน้ำที่มีสีส้มเหมือนกันค่ะ อยู่ภาพไหนคะถูกต้องค่ะ อยู่ตรงนี้นั่นเอง เด็กๆก็นำไปจับคู่กับแก้วน้ำเลยค่ะอ่าเด็กๆต่อไปสีม่วงค่ะ เด็กๆช่วยครูพลอยหากาน้ำสีม่วงหน่อยได้ไหมคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เจอหรือยังคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ อันนี้นั่นเอง นำไปจับคู่เลยค่ะ ต่อไปสีฟ้านะคะ ช่วยหากาน้ำสีฟ้าให้คุณครูพลอยหน่อยค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ นำไปจับคู่เลยค่ะ ต่อไปมาช่วยครูพลอยหาแก้วน้ำสีเขียวสีเหลืองและสีแดงกันต่อเลยนะคะ เริ่มจากหาสีเขียวค่ะ เด็กๆช่วยหากาน้ำสีเขียวที่อยู่ด้านนี้หน่อยนะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ ต่อไปที่สีเหลืองนะคะ ช่วยครูพลอยหาสีเหลืองหน่อยค่ะ เป็นอันล่างหรืออันบนคะ ถูกต้องค่ะ อันบนนั่นเอง ต่อไปเหลือแก้วสีแดงอันสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็นำกาน้ำสีแดงนำมาจับคู่เลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สนุกไหมคะเกมการศึกษาการจับคู่ภาพสีที่เหมือนกัน เกมนี้นะคะทำให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับสี และยังให้เด็กๆได้ฝึกทักษะการสังเกตด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆสนุกนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูพลอยต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ